ท่านเทพมังกร ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น วันนี้ข้าไปที่ห้องนอนของท่าน ทำไมมันถึงดูทรุดโทรมไปทั่วทุกที่ เมื่อคืนนี้มีผู้บุกรุกเข้ามาอย่างนั้นหรือ นางลืมทุกอย่างหมดแล้วอย่างนั้นเหรอเนี่ย ช่างเถอะนะ ใช่แล้ว มีคนเข้ามา ทำความสะอาดให้ดีล่ะ อย่าลืมทาสีผนังด้านทิศตะวันออกด้วย เมื่อคืนนี้มีคนบ้าคนหนึ่ง บ้าจนพังกำแพงไป เทพมังกร ข้าได้ยินมาว่าเหล่าเซียนกำลังจะจัดงานเลี้ยงให้เจ้าเพื่อปัดเป่าฝุ่นควัน หากข้าทำภารกิจทั้งหมดที่เจ้ามอบหมายให้สำเร็จแล้ว เทพมังกรช่วยพาข้าไปที่งานเลี้ยงเพื่อรับประสบการณ์หน่อยได้ไหม รับประสบการณ์อย่างนั้นหรือ ใช่ ข้าได้ยินมานานแล้วว่าชีวิตของเหล่าทวยเทพนั้นช่างวิเศษเหลือเกิน ไม่ง่ายเลยนะ ที่จะได้มาอยู่ในแดนเทพ ถึงเวลาที่ข้าจะได้สัมผัสแล้วสักที งานเลี้ยงของเทพมังกรจะต้องเต็มไปด้วยผู้คนมากมาย มันคงจะวิเศษไม่น้อย หากจะแอบหนีไปขณะที่ทุกคนกำลังสนุกสนานกันอยู่ ก็จริงนะ งานเลี้ยงแบบนี้ไม่ใช่โอกาสที่จะหาได้ง่ายสำหรับจิตวิญญาณแห่งขุนเขาเช่นเจ้า แต่เจ้าไม่กลัวเหรอ จิตวิญญาณแห่งขุนเขาอย่างนั้นเหรอ จริงๆด้วยนะ เมื่อคืนนี้เป็นแค่ภาพลวงตาสินะ กลัวอะไรกันเล่า กลัวว่าเทพเซียนพวกนั้นจะกินข้าอย่างนั้นเหรอ แต่ในทางกลับกัน ท่านเทพมังกรไม่คิดว่ามันน่าอายที่จะต้องพาปีศาจอย่างข้าไปร่วมงานด้วยหรือ เสียหน้าก็ยังถือว่าดีนะ ข้ากลัวว่าพอถึงตอนนั้นเจ้าจะไม่เชื่อฟังและสร้างปัญหามากกว่า ไม่หรอกนะ ข้าสัญญาว่าข้าจะเชื่อฟัง แต่เชื่อฟังแค่ตัวข้าเองนะ ข้าได้ยินมาว่าเถิงเฉอและท่านเทพมังกรตอนที่อยู่บนโลกมนุษย์มีข้อขัดแย้งที่ไม่ชัดเจนกันอยู่จริงหรือ สุดท้ายแล้วนางปีศาจจะพิชิตผู้ชาย เทพมังกรชื่อเหวินของเราสัมผัสหัวใจมนุษย์ได้จริงหรือ ทำไมกันนะ นางก็แค่ปีศาจงูที่น่าเกลียด เก่งแค่เรื่องภาพลวงตาก็เท่านั้น เอ๊ะ หายากนะเนี่ยที่จะได้เห็นเทพมังกรพาสาวใช้มาด้วย ข้าสงสัยว่าเทพธิดาคนนี้มาจากที่ใดกันนะ จริงด้วยนะ เป็นเรื่องที่ทำให้สะเทือนใจจริงๆ ไม่น่าแปลกใจเลย ว่าทำไมถึงได้ทำให้ท่านเทพมังกรชื่อเหวินใจอ่อนได้ แล้วจะให้ยืมสักสองสามวันได้ไหมนะ นางคือเถิงเฉอ ไม่ใช่ว่าใครก็จะให้นางเป็นสาวรับใช้ของใครก็ได้นะ ทำไมจอมมารเช่นข้ามาร่วมกินดื่มกับเทพเซียนไม่ได้เหรอ เจ้าไม่ต้อนรับอย่างนั้นหรือ เสียมารยาทแล้วล่ะนะทุกท่าน นางไม่ค่อยเชื่อฟังเท่าไหร่ เทพมังกร เจ้ากลับมาแล้วจริงๆสินะ เทียนตี้ ลินยางกลับมาช้าทำให้เทียนตี้ต้องเป็นกังวลแล้ว ไม่คิดเลยว่าบอสของสวรรค์จะยังหนุ่มขนาดนี้ สาวสวยผู้นี้ที่อยู่ข้างๆเทพลินยาง ใช่เถิงเฉอที่เล่าลือกันใช่หรือไม่ คารวะเทียนตี้ เทียนตี้ ได้ยินมาว่าท่านเทพมังกร ได้ฝึกเถิงเฉอ ปีศาจงูที่คิดจะครองโลกผู้นี้ให้เชื่อฟังและมีระเบียบวินัย เหมือนกับสัตว์เลี้ยงแล้ว ถ้าอย่างนั้นก็ให้พวกเราได้เปิดหูเปิดตาอยู่ในงานเลี้ยงนี้ได้หรือไม่ เทพธิดาซิงเอ๋อ วันนี้ข้าได้นำเหล้าป่ายความมาที่นี่ เพื่อให้ทุกคนได้ลิ้มลอง และเหล้านี้เถิงเฉอก็เป็นคนทำ วันนี้นางเป็นคนของข้าก็ถือว่าปลอดภัย ไม่จำเป็นต้อง เฉินจุนพูดผิดแล้ว เถิงเฉอคือผู้ที่พ่ายแพ้ให้แก่ท่าน เป็นนักโทษในสวรรค์ของพวกเรา แค่การหมักเหล้าแค่นี้ไม่สามารถแสดงความภักดีของนางได้ใช่ไหมล่ะ ข้ารู้แค่ว่าจอมมารเถิงเฉอเป็นนักรบผู้กล้าหาญในดินแดนเบื้องล่าง และเป็นผู้นำของเผ่าปีศาจ ถ้าหากว่าสามารถได้ชมการเต้นระบำของเถิงเฉอ งั้นก็สามารถละทิ้งความคับแค้นใจในอดีตได้ ใครอนุญาตให้เจ้าไปเต้นรำกัน ข้าอยู่ที่นี่ ข้าต้องการให้เจ้าทำเรื่องแบบนี้อย่างนั้นหรือ ผิดด้วยหรือที่ข้าจะแสดงความภักดีต่อเทียนตี้ ท่านเทพมังกรไม่ยินดีอย่างนั้นหรือ ไม่คิดเลยว่านางจะยังสามารถถือพัดเต้นรำร้องเพลง และดูเหมือนว่าข้าจะไม่เข้าใจนางเลย เออแล้วทำไมข้าถึงอยากจะเข้าใจนางด้วยล่ะ ดี ดีมาก เทพมังกรชื่อเหวินเจ้าโน้มน้าวให้เถิงเฉอเชื่อฟังขนาดนี้ได้เช่นไร หลังจากที่กลับมาจากโลกมนุษย์ เทพมังกรก็มีความสามารถมากขึ้นเรื่อยๆนะเฉินจุนกลับมาครั้งนี้แตกต่างออกไปจากเดิมจริงๆ เมื่อก่อนเขาไม่เคยดื่มสุรา แต่วันนี้กล้าหาญเป็นพิเศษเลยนะ วันนี้เจ้าเชื่อฟังได้ดีมาก ข้าไม่รู้ว่าเจ้าทำได้ยังไงหรอกนะ เจ้าสามารถทำให้ข้าหมักเหล้าเพื่อทำให้เหล่าทวยเทพในสวรรค์พอใจ ให้ข้าประจบประแจงเทียนตี้เพื่อจะได้กลับบ้านเร็วๆ นี่ไม่ใช่เรื่องปกติเหรอ ที่แท้เจ้าก็คิดกับข้าแบบนี้อย่างนั้นหรือ ดูเหมือนว่าเย่หลีจะดีกับเจ้าจริงๆนะ เจ้าอยากจะรีบกลับไปพบเขามากขนาดนั้นเลยหรือ จอมมารเถิงเฉอเต้นรำได้งดงามมากจริงๆ พวกเราพี่น้องเต้นรำมาหลายทีแล้ว แต่ก็ยังไม่เคยได้รับคำชมจากเทียนตี้เลย จริงด้วยนะ ข้าขอดื่มแก้วนี้เพื่อเจ้า คงจะดีไม่น้อย ถ้าหากว่านางดื่มจนเมาแล้ว และก็เผยรูปร่างที่น่ารังเกียจออกมา นางดื่มไม่ได้ ที่จวนของข้ายังไม่ได้รับการซ่อมแซม ดังนั้นข้าจะไม่ยอมให้ถูกทำลายเป็นครั้งที่สองหรอกนะ ข้าจะดื่มแทนนางเอง ดูเหมือนว่าเทพมังกรจะดื่มจนเมามากเลยนะ ไม่จำเป็นต้องให้ฉันมอมเขาเลย แต่ว่าเขากลับช่วยฉันต่างหาก ผ่านไปได้ด้วยดีมาก ตามที่คาดไว้ ฤทธิ์ของผงเมาหลับปางตายนี้ใช้ได้จริงๆ แม้แต่เทพเซียนก็ยังยากที่จะต้านทาน ดีมาก รีบหนีไปตอนที่ไม่มีใครสนใจนี่แหละนะ เทพมังกร ฉันต้องไปแล้วนะ ในเมื่อเธอไม่ใช่เขา พวกเราอย่าได้พบกันอีกเลย หมีดำน้อย เจ้าโตขึ้นแล้วเหรอเนี่ย ก็นี่ก็ผ่านไปตั้งสิบห้าปีแล้วนะ ดีจังเลยนะ อาจารย์หนิงหนิงยังมีชีวิตอยู่ ทำไมถึงได้รู้สึกว่าท่านผอมลงนะเนี่ย เทพมังกรตนนั้นไม่ได้รังแกท่านใช่ไหม เขากล้าทำแบบนั้นที่ไหนล่ะ ไม่ดูซะบ้างนะว่าอาจารย์ของตัวเองเป็นใครนะ เทพมังกรบ้านั่น อย่าให้ข้าได้พบเขานะ ไม่ใช่แค่จะสับให้เขาเป็นชิ้นๆ แล้วก็เอากระดูกมังกรไปต้มให้อาจารย์หนิงหนิงดื่ม ดูเหมือนว่าเขาจะยังไม่รู้นะว่า เทพมังกรชื่อเหวินก็คือวังหลิงยางที่ทะยานขึ้นเป็นเทพนะ ก็ดีเหมือนกัน อย่างน้อยเจ้าหมีน้อยก็จะไม่ต้องจินตนาการถึงเทพเซียนผู้ที่ไร้หัวใจนั่น ถ้าหากเขารู้ว่าเขาก็คืออดีตพี่ชายของเขา เขาจะต้องเศร้าไปกว่านี้แน่ ท่านก็คืออาจารย์หนิงหนิงหรือ อ๋อ ข้าขอแนะนำนะ พวกนางก็คือลูกสาวของข้า เวลาของโลกมนุษย์ผ่านไปเร็วขนาดนั้นเลย เจ้ามีลูกสาวแล้วเหรอเนี่ย ว่ากันว่าเทพมังกรที่อยู่บนสวรรค์จับตัวท่านไปเป็นเรื่องจริงงั้นหรือ ไม่คิดเลยนะว่าตัวฉันเองจะกลายเป็นคนที่เขาเล่าลือกันนะ ไม่รู้ว่าเด็กพวกนี้จะเคารพฉันหรือเปล่านะ ท่านนางข้าได้ยินมาว่าเทพมังกรบนสวรรค์น่ะเป็นมังกรลามกตัวใหญ่ และจับตัวท่านไปเพื่อบังคับให้ท่านเพื่อให้กำเนิดลูกมังกรน้อยให้เขาใช่หรือไม่ ฮะ ว้าว ท่านนะ ให้กำเนิดลูกมังกรน้อยได้ด้วยเหรอ ให้กำเนิดยังไงนะ ให้กำเนิดยังไง ปีศาจน้อยสมัยนี้แก่แดดขนาดนั้นเลยเหรอ ข่าวลือนี่คงทรงพลังมากเลยสินะ แม้แต่ปีศาจตัวน้อยก็ไม่เว้นเลยเหรอเนี่ย พวกเจ้าสองคนนะ ไปอ่านตำราที่ไหนกันมาแล้วเนี่ย ข้าบอกแล้วว่าอย่าไปทะเลถลายที่ไหนนะ อย่าไปฟังเรื่องไร้สาระพวกนี้ ทำไมเจ้าไม่เชื่อฟังข้าเลยนะ ท่านพ่อ ข้าผิดไปแล้ว เออ อาจารย์หนิงหนิง ขอโทษนะ ไม่เป็นไร เด็กๆก็ชอบพูดไร้สาระแบบนี้แหละนะ โลกนี้เต็มไปด้วยผู้คนที่ชอบซุบซิบนินทา ทำไมมันถึงเกินจริงเมื่อพูดถึงเรื่องปีศาจนะ แค่ไม่ระวังเรื่องอื้อฉาวระหว่างฉันกับเทพมังกรก็แพร่กระจายไปทั่วสามดินแดนเหรอ จริงด้วยนะ เย่หลีล่ะ เขาเป็นยังไงบ้าง อาจารย์ ท่านยังมีความรู้สึกค้างคาต่อเขาอยู่จริงๆด้วย อาจารย์หนิงหนิง ยังไงก็ลืมเรื่องของเย่หลีไปเสียเถอะนะ เพราะยังไงซะ เรื่องของพวกท่านก็ไม่สามารถอธิบายได้ชัดเจน จากนี้ไปท่านจะไม่เปิดเผยตัวตนและซ่อนตัวอยู่ที่เมืองนี้ ศิษย์จะดูแลท่านและให้เกียรติท่านเป็นอย่างดี ไม่ชัดเจนอย่างนั้นเหรอ คำพูดแบบนี้หมายความว่ายังไงเนี่ย ในช่วงหลายปีที่ผ่านมานี้ เย่หลีเปลี่ยนไปมาก เขาพูดว่าเทพมังกรแย่งชิงภรรยาของเขาในคืนวันแต่งงาน นอกจากนี้เขายังกล่าวหาว่าภรรยาอันเป็นที่รักของเขายอมหักเขี้ยวงูของเขามากกว่าที่จะถูกเทพมังกรดูถูก เขาที่น่าสงสารได้เก็บฟันที่หักไว้เป็นสัญลักษณ์และเก็บไว้นานหลายปี แต่เขาแทบรอให้ภรรยาของเขากลับมาไม่ไหวแล้ว เขาบอกว่าไม่ว่าอาจารย์จะกลับมาได้หรือไม่ เขาก็จะรอท่านอยู่ แม้แต่เมืองผีก็เปลี่ยนชื่อเป็นเมืองแห่งการหลงลืมไปแล้ว ไร้เหตุผล นี่เป็นเรื่องที่น่าสับสนจริงๆนะ ข้าอยากจะขอบคุณเย่หลีจริงๆสำหรับความยุติธรรมครั้งใหญ่นี้ เขี้ยวที่หักนั่นนะ ตอนนี้อยู่ที่ไหนเหรอ อ๋อ เขี้ยวที่หักของท่านนะ ถูกเย่หลีใส่กรอบไว้ และประดิษฐานอยู่ในวัดชิงเชิง ในเมืองแห่งการหลงลืม มีค่าธรรมเนียมเข้าชมเพื่อเข้าไปสักการะด้วยนะ ไม่ได้ ฉันจะต้องไปเอาเขี้ยวที่หักนั่นกลับมา ฉันจะไม่ปล่อยให้เย่หลีแพร่ข่าวลือต่อไปได้ หน่อยนะ เดิมทีแค่อยากจะวางยาพิษฆ่าเย่หลีถึงได้หักเขี้ยวไป ตอนนี้หลังจากที่เขาทำความสะอาดแล้ว มันก็กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักที่ฉันมีต่อเขาเหรอ ใครมากันล่ะเนี่ย หรือว่าจะเป็นหนิงหนิงงั้นหรือ ไม่ หนิงหนิงของข้าน่าจะกลับมาไม่ได้แล้วนี่ หนิงหนิง เจ้ากลับมาแล้วจริงๆหรือ เจ้ามาเยี่ยมข้าอย่างนั้นหรือ ระวังหน่อยนะ ตาของเจ้าเป็นอะไรไป เชื่อเหวินพาตัวเจ้าไป และยังทำให้ตาของข้าบาดเจ็บ เขายังบอกอีกว่าข้าเยี่ยหลีจะอยู่ในโลกเบื้องล่างนี้ไปตลอดชีวิต และจะไม่มีวันได้กลับชาติมาเกิดอีกครั้ง ทำได้แค่มองดูพวกเจ้ารักกันอยู่บนสวรรค์ และเจ้าก็แค่เห็นหน้าของเขา ใจของเจ้าก็จะอ่อนลงตามกาลเวลาอย่างแน่นอน แม้ว่าเจ้าจะเป็นศัตรูเก่า แต่ว่าเจ้าก็ตกหลุมรักเขาอีกครั้งอย่างแน่นอน ไร้สาระ ข้าจะตกหลุมรักชื่อเหวินคนไร้ประโยชน์นั้นได้อย่างไรล่ะ ข้าแยกแยะได้อย่างชัดเจน วังหลิงยางก็คือวังหลิงยาง ชื่อเหวินก็คือชื่อเหวิน ข้าจะบอกเจ้าในตอนนี้เลยว่า ข้าจบการศึกษาที่จวนเทพมังกรแล้ว สิบวันที่ผ่านมานี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ชื่อเหวินหัวโบราณขนาดนั้นจะชอบปีศาจได้ยังไงกันเล่า แต่ว่าข้าก็ไม่ได้มาอธิบายอะไรกับเจ้าทั้งนั้น เจ้าเอาเขี้ยวที่หักของข้ามาคืนข้าซะ จากนี้เจ้าก็เป็นเจ้าเมืองของเจ้าไป พวกเราต่างคนต่างไป ต่างคนต่างเดินนะ และก็เจ้าก็เลิกทำแบบนี้ซะ เจ้าคิดว่าข้าโง่จริงๆเหรอ เจ้าไม่ได้ตาบอด แล้วทำไมถึงได้แกล้งทำเป็นตาบอดล่ะ ฮะ แย่แล้ว ติดกับซะแล้ว เจ้าทำร้ายข้าอีกแล้วนะ ชื่อเหวินตกลงมายังโลกมนุษย์ สูญเสียความทรงจำ แต่ก็ตกหลุมรักเจ้า ข้าไม่เชื่อหรอกนะ หากว่าเจ้าจำอะไรไม่ได้ จะมีเพียงข้าที่อยู่เคียงข้างเจ้าทุกวัน เจ้าจะตกหลุมรักข้าเยี่ยหลีคนนี้หรือไม่ หนิงหนิง ก่อนหน้านี้ข้าผิดไปแล้ว ข้าไม่เห็นค่าเจ้ามากพอ ดังนั้นเราต้องให้โอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่นะ เลวมาก เจ้ามันเลวที่สุดเลย ข้ารู้ว่าข้าเลว แต่เพื่อให้เจ้าอยู่เคียงข้างข้า ข้าคิดว่ามันคุ้มค่านะ หนิงหนิง เจ้าคือปมในใจของข้า ข้าใช้เวลาหลายพันปีในโลกนี้ และข้าเชื่อว่าข้าสามารถใช้เวลานับไม่ถ้วน เพื่อที่จะทำให้เจ้ากลายเป็นผู้หญิงที่รักข้าเท่านั้น